ขึ้นรถ
อ้าวมันขึ้นหลังคารถเราอีกแล้วพี่ภู
แล้ว
เอามันไปเลี้ยงที่บ้านด้วยไหม ลงมาเจ้าลิง นะ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ลิงอ่ะลิง ลิงตัวใหญ่เลย
ไม่ใช่หมา
ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องภูเลิฟไทยแลนด์นะ วันนี้เราจะไปดูลิงที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ลิงที่พนาครับผม ไหนน้องเพลิร์นก็จะไปใช่ไหมคะน้องเพลิร์นน้องเพลิร์นจะไปไหน ไปหาลิง โอเคครับเดี๋ยวพี่ภูจะไปอะไรครับวันนี้
ไปให้อาหารลิงครับ
เอากล้วยให้เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
นี่มาถึงแล้วนะนี่ตัวนี้ก็เป็นลิงทั้งหมดเลยนะ
เรามาที่ไหนครับตอนนี้เป็นอะไรนะครับพี่ภูอ่าน
เดี๋ยวผม เออ
อุทยานดอนลิงเจ้าปู่
ผมจะให้อาหารมันเลยนะทุกคนดู เอาเอามา ให้อาหารอีก แม่มันขึ้นรถ
<laughs>
มันจะเข้ารถไหมเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้า เดี๋ยวมันก็หนี อย่าไปฉี่ใส่รถก็พอ
อ่าเฮ้ย นี่ อ่าดู อยากเก็บไว้กินอันนึงอ่ะ
พี่ภูโยนไปไกลๆครับให้ลิงตัวที่ยังไม่ได้ครับให้ลิงตัวเล็กๆไม่ต้องกลัวมันครับมันไม่ไม่กัดหรอก โอ้ตัวนี้ลิงใหญ่ครับลิงเจ้าที่
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนผมกลัวมากเลยตอนนี้
พี่ภูกลัวลิงกัด <laughs> ไม่ต้องกลัว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆครับ
กำลังลุมรถแล้ว
โหเราจะกลับขึ้นรถได้ไหมเนี่ยพี่ภูไปไป กลับขึ้นรถกัน
แม่มีลิงเข้าในรถไหม
เด็กนี่ไงนี่ไงลิงลิงเด็กลิงเด็กตัวนี้ นี่ไง อ้านั่นอุ้มลูกไปแล้ว อะไรนะครับ
ลิงอ่ะลิง ลิงตัวใหญ่เลย
ไม่ใช่หมา
มันขึ้นรถ
อ้าวมันขึ้นหลังคารถเราอีกแล้วพี่ภู
แล้ว
เอามันไปเลี้ยงที่บ้านด้วยไหม <laughs> พี่ภูไม่เอาไม่เอา
ป้าป้า
ไปโอเค ลงมาเจ้าลิง มา ไปแล้วไปแล้ว
ชิวชิวชิว หลังจากที่ดูลิงดื้อเสร็จแล้วนะ เรามาร้านกาแฟ ห้าง กาแฟ ริมทุ่งนะครับ นี่ก็เป็นวิวนะ วิวที่สวยมากเราก็จะ เดินไปศาลาทั้งอันเลยนะ
โอ้สวย
ดูดิทุกคนนี่ ผมกล้าเดินไป นั่งได้อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
เดินดีๆเดินดีๆ
ข้างพี่ฮะ
อ่านั่งข้างๆกันอ่ะ
เออ
เฮ้ยเบยนั่งข้างๆกันอ่ะนั่งข้างๆกัน
ข้าง
นั่งข้างๆกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ภูพี่ภูมันมันเล่นไม่ได้ลูก
อุ้ย
เดี๋ยวเราเข้าร้านกาแฟเลยนะฮะ นี่ ดูตรงนั้นสิทุกคน มีกังหันด้วย อยู่ที่อุบลนะครับอันนี้เนี่ย
อำเภอม่วงสามสิบ
อำเภอม่วงสามสิบ
ยิ้มอย่างนี้เหรอ
นี่ อันนี้ไอศกรีมของผมฮะนี่
มันคืออะไรครับพี่ภู
ไอศกรีมช็อกโกแลต
ไหนครับกินชิมดูสิอร่อย
โกโก้ไม่ใช่โกโก้
โอ้โกโก้ปานของคุณแม่เอ้ยโกโก้ว่าของพี่ภูน้องเพชรกินอะไรคะ ของน้องเพชรเป็นอะไรเนี่ยเละหมดเนี่ยเรนโบว์เหรอ
ไอโบ
เรนโบว์
มีน้ำโบด้วย
ไหนน้องเพชรกินโชว์หน่อยสิ อร่อยไหมคะ
ข้างในมีกล้วยด้วย ตักยาก
อืมอร่อยไหมครับ
มาก
พี่ภูมันคืออะไรครับ
คน อาหารชิ้นเบอร์เริ่ม
โอ้บิงชูรวม
ยิงตัวจะถูก
โอ้โห อ่าเทซิมันเป็นยังไง
ผมจะกินแล้วครับ อุ้ยเลย
แล้วนี่ก็เป็นแตงโมลูก ก็เป็นแตงโม
อันนี้อันนี้มี
อร่อยมากเลยนะทุกคน อร่อยมาก ผ่านไปแป๊บเดียวแล้วก็กินหมดเกลี้ยงแล้วฮะ ยกเว้นอันนี้นะฮะ ยังเหลืออยู่เลย
ของเจ้าเพลินไง
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน แต่ถ้าใครอยากมาที่นี่นะครับ ที่อุบล มู่สามสิบออร์แกนิกฟาร์มนะ มาได้ที่อุบลราชธานีนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ